ในขณะที่เรื่องของการโพสต์ข้อความการแสดงความคิดเห็น
อืม
คุณติดคุกเป็นปีๆอ่ะแล้วนี่คือล่าสุดนะครับเมื่อมีการตัดสินออกมาว่าอยู่ที่50 ปีเนี่ยก็ช็อกกันทั่วเลยครับ
โอ้แน่นอนครับ
เขาก็งงว่าโอ้โหแล้วคือเขาก็มีการพูดกันเลยนะครับว่าแบบประเทศไทยซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของกฎหมายมาตรานี้
อ๋อเขาใช้คำนี้เลยเหรอว่าประเทศเราขึ้นชื่อ
เรื่องกฎหมายนี้สื่อโดยส่วนใหญ่เขานำเสนอกันไปในด้วยข้อความลักษณะแบบนี้ครับแล้วเขาสื่อสารไปถึงคนในประเทศนั้นๆน่ะเราควรจะรู้สึกกับเรื่องนี้อย่างไรดีครับวันนี้ครับคุณผู้ชมศาลสั่งจำคุกบัสบาสเพิ่มอีก22
อืม
ปีนะครับคุณผู้ชมรวมเป็น50 ปีซึ่งนี่คือสูงที่สุดนะครับในคดีมาตรา112นะครับคุณผู้ชมคิดดูดิคือวันนี้ผมไปนั่งดู การแสดงความเห็นหรือว่าการนำเสนอข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็แนบอาจจะเป็นแนบopinion ใช่ไหมฮะเรื่องของความเห็นของสื่อต่างชาติกันไปเนี่ยคือเขาก็บอกกันชัดเจนเลยว่าเฮ้ยแบบนี้มันคืออะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเหลือเชื่อมากเพราะเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ที่ย้อนกันไปเกี่ยวกับการปิดสนามบินถึง2สนามบินด้วยกัน
ใช่
นะซึ่งมูลค่าความเสียหายเนี่ยถ้าเกิดว่าตามที่หน่วยงานเอกชนเนี่ยเขาแบบวิเคราะห์หรือว่าคำนวณหรือว่าตีเป็นเม็ดเงินออกมาเนี่ยนะครับก็คือเกือบ
อืม คำนวณมาอืม ครับ
300,000 ล้านบาทนะครับ
อืม
1ก็เป็นการยกฟ้องกันไป2ปรับกันที่เม็ดเงินคนละ
อืม
20,000 บาท
ใช่
ในขณะที่เรื่องของการโพสต์ข้อความการแสดงความคิดเห็น
อืม
คุณติดคุกเป็นปีๆอ่ะ
ใช่
แล้วนี่คือล่าสุดนะครับเมื่อมีการตัดสินออกมาว่าอยู่ที่50 ปีเนี่ยก็ช็อกกันทั่วเลยครับ
โอ้แน่นอนครับคือต่างประเทศใดๆก็ตามที่เขามองเข้ามาหรือความเป็นสากลเขามองเข้ามาเขาคงแปลกใจกันหมดนะครับ
เขาก็ช็อกกันเขาก็งงว่าโอ้โหแล้วคือเขาก็มีการพูดกันเลยนะครับว่าแบบประเทศไทยซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของกฎหมายมาตรานี้
อ๋อเขาใช้คำนี้เลยเหรอว่าประเทศเราขึ้นชื่อ
เรื่องกฎหมายนี้สื่อโดยส่วนใหญ่เขานำเสนอกันไปในด้วยข้อความลักษณะแบบนี้ครับแล้วเขาสื่อสารไปถึงคนในประเทศนั้นๆน่ะไม่ว่าจะเป็นแบบในยุโรปในเอเชียด้วยกันในฝั่ง
อืม
สหรัฐอเมริกาออสเตรเลียเขาก็นำเสนอกันประมาณนี้ครับ
ครับ
เราควรจะรู้สึกกับเรื่องนี้อย่างไรดีครับมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ผมคิดว่าอย่างช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยก็มีการหยิบยกเรื่องของมาตรา112ขึ้นมาพูดคุย
อืม ครับ
ถกเถียงดีเบต
อืม อืม
นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นร่วมกันเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแต่หลังเลือกตั้งมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็ค่อนข้างเงียบไปเยอะ
ครับ อืม ใช่
แล้วก็เหมือนกลับมาอีกแล้วนะให้เหมือนเป็นในลักษณะที่ว่าเรื่องพวกนี้เราไม่สามารถหยิบยกขึ้นมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าถกเถียง
อืม อืม
นะฮะหรือว่าพูดคุยในพื้นที่ของตัวแทนประชาชนเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากเหมือนเดิมอีกแล้ว
อา ใช่อืม เออ
ทำไมพื้นที่ตรงนี้ถึงไม่สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
อืม
นำพาไปสู่ความเข้าใจร่วมกันหรือว่าความเห็นพ้องต้องกันในแต่ละเรื่องไม่ได้เหรอทำไมถึงอยู่ดีๆก็ถูกแบบสกัดแบบนี้ครับเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะครับที่งง
อืม อืม
แล้วก็ไม่สบายใจผมเชื่อว่าเพื่อนร่วมโลกของเรา
เออ
ในชาติอื่นๆน่ะที่เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนความเท่าเทียมกันแล้วก็เรื่องของความมีมาตรฐานทางกฎหมายเนี่ยเขาย่อมให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วมันก็มีเยอะครับคนที่เขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่คนที่เคลื่อนไหวทางด้านการเมืองหรือว่าเคลื่อนไหวทางด้านสิทธิมนุษยชนเท่านั้นนะครับแต่องค์กรต่างๆภาคเอกชนของต่างชาติเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เพราะในประเทศที่เขาไปทำงานหรือว่าทำธุรกิจหรือว่าไปลงทุนเนี่ยใน
อืม
part ของประเทศหรือว่าอย่างแบบอย่างสหรัฐอเมริกาหรือ EU เองเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เขาต้องเอะแล้วเขาก็ต้องคิดอะแล้วอย่างที่เล่าไปตอนต้นน่ะว่าสื่อต่างชาติเขาเปิดมาว่าประเทศไทยอ่ะขึ้นชื่อเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอันรู้ทั่วกันแล้วล่ะครับนะฮะว่าหนึ่งอย่างที่สังเกตได้ว่าอะไรคือประเทศไทยอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็เรื่องนี้แหละครับ
ใช่